สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพามินนี่ไปทำวัคซีนเข็มที่สามเนาะ ซึ่งวัคซีนเข็มที่สามอ่ะส่วนใหญ่เลยนะครับ เขาก็จะทำวัคซีนพิษสุนัขบ้าร่วมมาด้วย ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของว่าเราจะเราต้องการที่จะทำวัคซีนพิษสุนัขบ้าร่วมมาด้วยไหม เราต้องพิจารณาความแข็งแรงของสุนัขของเราก่อน ถ้าสุนัขของเราไม่ใช่พันธุ์ทอย เป็นสุนัขแบบ medium breed ขึ้นไป อาทิเช่นแบบบีเกิลขึ้นไป ดัชชุนขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย อาจจะแบบทำวัคซีนเข็มสามร่วมกับทำพิษสุนัขบ้าไปเลยได้ แต่ถ้าแบบสุนัขของคุณเป็นสุนัขพันธุ์ทอย แล้วเราแบบพิจารณาแล้วว่า เฮ้ย มันไม่น่าจะไหวกับการทำวัคซีนหกโรค รวมหกโรคเนาะเขาเรียกว่ารวมหกโรค เพราะว่าเข็มที่สามคือวัคซีนรวมห้าโรคเนาะ แต่บางคนก็ไม่ได้ฉีดรวมห้าโรค บางคนก็ฉีดแบบว่า ฉีดแยกไปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ต้องอยู่ที่ดุลพินิจของเราด้วย แล้วก็ดุลพินิจของหมอด้วย แต่หมอส่วนใหญ่เขาก็จะแบบ ฉีดหกโรครวม แต่หมอเขาก็จะแบบ ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นนะเขาไม่ได้ดึงดังอะเนาะ ถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะทำห้าโรค แล้วก็พิษสุนัขบ้าต่างหากอีกสองอาทิตย์ถัดไป เขาก็ยินยอม มันขึ้นอยู่กับกับกับความพึงพอใจของเจ้าของอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำวัคซีนเข็มสามเสร็จ ก็จะทำโปรแกรมถ่ายพยาธิพร้อมกันไปด้วยเลย ก็คือพยาธิในกระเพาะหรือว่าพยาธิในลำไส้เนาะ ก็จริงๆอยากจะบอกพ่อพ่อแม่แม่หลายคนมือใหม่หลายคนในปัจจุบันเราอยู่ในกลุ่มสุนัขมากมาย ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook เองก็ดีหรือว่าจะอยู่ในพันทิปเองก็ดีเนาะหลายๆคนยังเกิดข้อสงสัยอยู่ว่าถ้าเลี้ยงหมาในบ้านอ่ะหมา indoor เลี้ยงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลี้ยงแบบปิดร้อยเปอร์เซ็นต์ จำเป็นต้องทำวัคซีนไหม แยกเป็นหนึ่งกรณีสองกรณีก่อน กรณีที่หนึ่งถ้าเราไม่มั่นใจว่าเราจะไม่นำเชื้อโรคเข้าไปฉีด แต่ถ้าเรามั่นใจแล้วว่าเราเป็นคนที่สะอาดมากพอ ก่อนเข้าบ้านฉันล้างมือล้างเท้า ก่อนเล่นหมาฉันล้างมือล้างเท้า ฉันฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ทุกวัน ทุกชั่วโมง ทุกนาที อันนี้ก็ ไม่ต้องฉีดก็ได้ หมายถึงว่าไม่ต้องฉีดวัคซีนก็ได้ แต่ถ้าเราไม่มั่นใจพอ ไม่มั่นใจพอว่าเฮ้ยเราสะอาดขนาดนั้นไหมวะ เรา hygienic ขนาดนั้นหรือเปล่า เราแบบอนามัยขนาดนั้นหรือเปล่าอ่ะ ฉีดเถอะ ถ้าสมมติว่าเราไม่แบบเรากลัวโรคโรคบางโรคมันอันตรายมากอาทิเช่นลำไส้ที่แบบติดเชื้อจากแบบเชื้อพาโวอย่างเงี้ย โอกาสรอดคือแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางท่านคือแบบให้ สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสรอดอะนะให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย เราอย่าเสี่ยงเลยดีกว่า ถ้าสมมติว่าเรากลัวห้าโรค กลัวสุนัขของเราเสี่ยงต่อการแพ้วัคซีนเนาะ ฉีดแยก มันมีวัคซีนแยก วัคซีน เอ่อเฉพาะหลอดลมตีบ วัคซีนเฉพาะโรคลำไส้อักเสบ วัคซีนเฉพาะโรคไข้หัดอะไรอย่างเงี้ย ก็ฉีดแยกไปเลย ไม่ต้องไปรวมห้าโรค ไม่ต้องไปรวมหกโรค แบบที่คนหลายๆคนเขาทำกัน อันนั้นเขาซื้อความสะดวกสบาย คือแบบไม่ต้องไป ไม่ต้องแบบ อะไรอะไม่ต้องไปคลินิกฉีดยาหลายๆรอบ เพราะว่ามันก็รวมห้าโรคมาแล้ว แต่ถ้าลูกกลัว ลูกเราแพ้ ลูกเราไม่ได้แข็งแรง ก็ฉีดทีละโรคทีละโรคทีละโรคไปอะไรอย่างเงี้ย โรคบางโรคที่เราไม่สามารถที่จะป้องกันได้โดยตัวของเจ้าของเอง เราก็ไปฉีดโรคนั้น เข้าใจ feel ปะ แต่แนะนำอยากให้ฉีด ไม่ว่าคุณจะเลี้ยงระบบปิดแค่ไหนอะตัวคุณนั่นแหละค่ะเป็นพาหะ พาหะไม่ได้มีแค่นั้น มีจากยุงอีก มีจากอากาศอีก คือเราจะไม่เปิดอากาศภายนอกเข้าไปในบ้านเราเลยเหรอ เป็นไปไม่ได้ อากาศมันอยู่ในอากาศ เชื้อโรคต่างๆมันอยู่ในอากาศ ดังนั้นน่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็ฉีดวัคซีน เราเคยที่จะคิดว่าไม่ฉีดวัคซีน แล้วเราก็ถูกคนถามนี้เหมือนกันว่า คุณมั่นใจได้ไงว่าตัวคุณน่ะ ตัวเจ้าของอ่ะ ไม่เป็นพาหะไปสู่ลูก เออจริงว่ะ แล้วฉันก็ไม่ได้แบบเป็นคน hygienic ขนาดนั้นอ่ะ บางวันกลับบ้านไปเล่นกับลูกเลยด้วยซ้ำเพราะแบบคิดถึงอ่ะ ก็คนมันคิดถึงทำไงได้อะแม่ ก็ขออนุญาตพูดถึงการเตรียมตัว การเตรียมตัวก่อนที่เราจะเอาลูกเราไปฉีดวัคซีน หนึ่ง เราห้ามอาบน้ำลูกเราสักหนึ่งอาทิตย์เลย หนึ่งอาทิตย์ไม่ต้องอาบ จริงๆเขาบอกประมาณสามวัน คือก่อนที่จะไปฉีดห้ามอาบน้ำ ของของเรานะที่หมอแนะนำคือสามวัน แต่เราแบบอาทิตย์หนึ่งไปเลย ก็จะไม่ฉีด พอฉีดเสร็จก็อีกอาทิตย์หนึ่งห้ามอาบน้ำอ่ะ เพราะว่าการฉีดวัคซีนมาเนาะมันทำให้สุนัขอะเสี่ยงต่อการเป็นไข้อะสูง บางตัวเป็นไข้อยู่แล้ว แต่แบบอาจจะไม่ได้ออกอาการอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเป็นหมาที่แข็งแรง แต่จริงๆภายในของเขาค่อนข้างที่จะอ่อนแออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไปอาบน้ำเขาปุ๊บอาจจะแบบกลายเป็นแบบไม่ออกอาการคือออกอาการเลยเป็นไข้เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบโหหนักใจเราไปอีก เข้าใจ feel ปะ แล้วก็สอง เราต้องสำรวจลูกเรานะ ไม่ใช่แบบถึงคิวฉีดวัคซีนแล้วฉันจะตะบันฉีดอย่างเดียว เพราะว่ามันสำคัญ ไม่จริง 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 การฉีดวัคซีนมันสามารถเริ่มใหม่ได้ ถ้าสมมติว่าเวลาของเรามันพังอะแต่เราอะต้องดูด้วยว่าวันที่เราฉีดวัคซีนหรือว่า สองสาม วันก่อนฉีดวัคซีนลูกของเราไม่สบายหรือเปล่า ถ้าลูกของเราไม่สบายห้ามฉีดวัคซีน ลูกของเราท้องเสียหรือเปล่า ท้องเสียห้ามฉีดวัคซีน เข้าใจ feel ปะ คือถ้าเรากลัวแบบอุ้ยไม่ได้อะมันต้องวันนี้เท่านั้น ถ้าไม่วันนี้ฉันต้องไปเริ่มเข็มแรกใหม่ ไม่เป็นไรไปเริ่มเข็มแรกใหม่ ดีกว่าไปฉีดเข็มที่กำลังจะไปฉีดแล้วลูกกลับมาแบบแย่กว่าเดิมแล้วแบบคราวนี้ล่ะ แก้ไขกันอะไรกันไม่ได้แล้ว เข้าใจ feel ปะดังนั้นแล้วอ่ะการเตรียมตัวก่อนไปฉีดวัคซีน การเตรียมตัวหลังฉีดวัคซีน อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของพ่อพ่อแม่แม่ที่จะต้องทำความเข้าใจกับมันด้วย มินนี่ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วค่ะ วันนี้คงเยอะเมียกเมียกนะ มินนี่เป็นยังไงบ้างคะ หลับไปแล้ว แล้วก็ส่วนใหญ่เนาะพอฉีดเสร็จปุ๊บเราต้องรอดูอาการประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงว่าเฮ้ยลูกเราแพ้วัคซีนหรือเปล่าตัวแดงหรือเปล่าเหงือกซีดหรือเปล่าลิ้นซีดหรือเปล่าหน้าบวมหรือเปล่าปากบวมหรือเปล่าถ้ามีอาการปุ๊บเราจะได้ให้หมอฉีดยาแก้แพ้ได้ทันท่วงทีไม่ก่อให้เกิดการเขาเรียกว่าอะไรอันตรายในแบบ ในกับสุนัขของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเราจะพาลูกไปฉีดวัคซีนหรือว่ามีคิวไปฉีดวัคซีนกรุณาทำตัวให้ว่างที่สุดอย่ามีธุระเพิ่มเติมทำให้วันนั้นเป็นวันที่ว่างเลยอ่ะ ควรจะว่างสองวันด้วยซ้ำเพราะว่าสุนัขเราต้องคอยดูอาการของเขาเนาะสองวันด้วยซ้ำทำให้สุนัข เราปลอดภัยถ้าอยากให้สัตว์เลี้ยงปลอดภัยหาคิวให้ว่าง วันไปฉีดวัคซีนว่างทั้งวันนะคะแบบไม่ใช่แบบอุ้ยไม่ว่างว่างแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวพอฉีดวัคซีนเดี๋ยวพาลูกไปไว้ในกรงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้นะ